แคลตัส ยิมโน ด่าง อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเพื่อน อ่านี้วันนี้เป็นคลิปที่สองนะของของวันละ หลังจากที่ผมสั่งต้นแคคตัสจากเพื่อนๆในกลุ่มเฟซใน เฟซบุ๊ก นะครับ นี้เป็นคลิปที่สองของวันนะ แต่เป็นคลิปแคคตัสนี่ประมาณคลิปที่สี่ที่ห้าแล้วผมอัดคลิปเกี่ยวกับแคคตัสนะนี่ผมสั่งแคคตัสมาดูมารีวิวสินค้าตัวแคคตัสที่ผมสั่งมา อันนี้ผมสั่งมาอ่าจากร้านนี่ครับ เอ็ม เจ Garden นะ เขาอยู่จังหวัดอะไรเอ่ยผมไม่แน่ใจนะ นี่ครับ เอ็ม เจ Garden นะครับส่งมาผมสั่งไปสองต้นนี้ บางทีก็สั่งถูกใจแต่ก็ตอนกดแข่งกันซื้อไม่ทันเขาบางต้นที่เราถูกใจก็ตรงคนอื่นเขาบางต้นที่ถูกใจก็ ก็ไม่ถูกใจแล้วเราก็ไม่ได้ซื้อนะเจ้านี้ผมสั่งมาอ่าสองต้นนะได้มาสองต้น รู้สึกสองต้นนี้ร้อยบาทนะ จำไม่ผิดนะราคาไม่สูงครับอันนี้ ของของเจ้านี้ราคาไม่สูงครับคุณ เอ็ม เจ เอ็ม เจ Garden นะเจ้านี้นะ เอออ่ายังไงก็อ่ากล่องนี้กันนะ เจ้านี้ก็ห่อด้วย โฟมนะแผ่นโฟมนะ นี่เจ้านี้ก็ห่อโอเค safety มาดีครับ ตอนนี้สินค้าไม่ไม่ไม่บอบช้ำนะไม่เหมือนกับเจ้าที่ผ่านมา บริการส่งไม่ค่อย work เท่าไหร่ เจ้านี้เขาส่งสินค้าเขามา safety อยู่ ห่อมาด้วย ฟอยล์พลาสติกครับหุ้มแล้วก็ตามด้วย ทิชชู่อีกทีหนึ่งนะครับ ชู่ แกะมาครับ ก็จะวนๆนะชู่ผิดฝั่ง นี่วนๆนี้ครับเพื่อน นี่หัวสีครับหัวสี หลังสีครับ ไม่ยังไม่ยังไม่ชมพูนะ นี่ครับเพื่อนว้าว เป็นยิมโนเหมือนกับไฮบริดนะ นี้ นี่ครับเพื่อนดู สวยประมาณสองเส้นซึ่งสามเส้นครับตัวนี้ เป็น อ่า แอล บี ไฮบริดนั่นนี้นี่ ใช่ไหมเนี่ยใช่ราคาร้อยกว่าบาทไปแน่ผม เหมือนไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่ร้อยบาทนะน่าจะจำจำจำ จำเจ้าผิดครับนี่ฮะเริ่มเริ่มนะเริ่มนะหนึ่งสองสามนี่เห็นไหม เขามีครับเรื่อยๆเนี่ยหนึ่งสามอ่ะ ดูหน้าหน้าก็เริ่มตอนนี้เริ่มแล้วเริ่ม เริ่มเริ่มออกสีครับนะเริ่มไล่สีแล้ว หนึ่งต้นนะ สามเซนเลื่อน เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งต้นนั้นน่าจะเป็นแบบ ยิมโน อะไรอะ เขาเรียกยิมโนอะไรนะ ผมจำชื่อชา ไอชาอะไรนะจำชื่อไม่ได้ ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้แล้วจำได้แค่ แอล เอ็ม เอ้ย แอล บี กับ วี เอฟ ตัวหนึ่งยิมโน ต้น ยิมโนก่อน แอล บี อ่ะผมเดี๋ยวผมไงคลิปไปเดี๋ยวผมก็บอก ผมไปดูชื่อก่อนจำชื่อไม่ได้ เพิ่งเพิ่งเพิ่งเรามา เรียนรู้ครับเลี้ยงกับยิมโนครับ ตัวนี้อีกเป็นแบบหนึ่ง เป็นด่างกันอ่าผมฟังอ่ะ นี่ฮะ เห็นปะ นี่สีชมพูจ๋าเลยเพื่อน มีสองภูแล้วเริ่มนี่มีภูสองสี่หกเก้าภูครับ นี่ก็เหมือน L มันก็ไฮบริดเหมือนกันเพื่อนเนี่ย เห็นไหมผู้ผสมไง แอล บี แอล บี ผสมกับยิโนอะไรกิโตกิปโตอะไรเนี่ย ยิมโนฮิปโตเนี่ยนี่ก็เริ่มมาเพื่อนเห็นไหม เห็นไหมเริ่มเริ่ม สีเริ่มมาแล้ว เลี้ยงเล็กอยู่ไงเพื่อนดูหนังเขาสิสวยไหม หนังบนสวยเพื่อนเห็นไหม นี่เจ้านี้ใช่หรือไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ร้อยร้อยสี่ร้อยสี่บาทตอนนี้น่าจะเป็น หลายร้อยอยู่นะ วันห้าร้อยมั้งตอนนี้ เอ็ม เจ ครับตอนนี้ เอ็ม เจ สวยอยู่ครับนี้คู่เลย มันดู อย่างสวยครับ นี่ฮะสวยไหม นี่ตอนนี้สองต้นครับตอนนี้ จะมาเซลมาคลิปจะเปิดทำอะไรเรื่อยครับเพราะผมสั่งไปแล้วนี่ของเริ่มทยอยส่งมาให้แล้ว คลิปอันนี้เป็นคลิปที่ไม้ที่สวยนะคลิปก่อนนี้เป็นเป็นแค่ไม้ธรรมดา เป็นสีเขียวโทนเขียวที่เขาเล่นราคาถูกๆครับซื้ออันนั้นถูกๆแต่นี้จะสูงหน่อย นะเพื่อนนะ โอเคประมาณนี้ครับกับรีวิวการสั่งต้น ยิปโนนะครับอันนี้เป็น แอล บี Hybrid นะ สองต้น เตรียมลงกระถางครับวันนี้ เดี๋ยวต้องหากระถางมาให้เขาอีกสองกระถางวันนี้ อ่านี่ดีกว่านี่วางนี่สวย เห็นสี นี่เห็นสีไหมครับ นี่สวยสองต้นนี้ครับ โอเคประมาณนี้ครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์หรือฝากกดติดตามนะครับว่า คอมเมนต์ได้นะครับว่าเออเราสั่งยิปโนมาจะเป็นยังไงอะไรยังไงหรือ มีข้อดีข้อเสียยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ